ดูแขนให้ดี แขนหัก เหมือนรูปของอะไรนะที่ต่างประเทศในรูปเนี่ย นี่คือพระนางปรัชญาปารมิตาเทพีแห่งความเฉลียวฉลาดในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ดูแค่ตรงนี้จะเหมือนรูปของ พวกโรมันนี่ แต่พอดูหน้าแล้วไม่ใช่ เป็นนางปรัชญาปารมิตา นี่รูปผู้หญิงนะจ๊ะไม่ใช่ผู้ชาย ไม่รู้จะว่าเป็นองค์จริงหรือเปล่า ดูการนุ่งผ้าถุง นุ่งจีบสวยมากนี่ คิดว่าน่าจะเป็นจำลองนะถ้าองค์จริงน่าจะหาย แต่ของดูเหมือนของแท้มากเลย ที่เห็นในโบรชัวร์ที่ เขาแจกมาตอนต้นก็องค์นี้แหละ นึกว่าเป็นพระเจ้าชัยวรมัน <coughs> เป็นพระนางปรัชญาปารมิตา สวยฮะสวยมาก ดูผ้าถุง